นี่คอตกครับหวยครับ
ใส่รองเท้าข้างใน เพราะว่าป๋าต้องไปทำข่าวอยู่แล้ว
คือเดี๋ยวจะขาดเลย
รางวัลที่หนึ่ง วันที่ 1 มิถุนายน 2564 นายสุทินท่าพิมายบ้านเลขที่ 11/3 หมู่ 1 บ้านหนองบัวโคกถูกรางวัลที่ 1 2 ใบ
12 ล้าน เป็นเงินทุนต่อยอด
วันไหนจะไปซื้อเลขสวยด้วย
บุญยังมาเลย
เขียนไปเลยนะ ไปไป
ไป